สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีวิธีการปิดโฆษณาในหน้าแชทไลน์มาฝากกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากเอาโฆษณาออกนะครับในหน้าแชทของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็เราลองมาดูวิธีปิดโฆษณานะครับ ก็ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับแต่เข้าไปโฆษณาก็คือนี่ครับ แถบข้างบนตรงนี้นะครับ จะมีโฆษณาขึ้นมาหลายๆอย่างนะครับ แล้วทีนี้เราอยากปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีปิดโฆษณา แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นโฆษณาเป็นของโฆษณาจาก ไลน์ มันจะไม่สามารถปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่โฆษณาอย่างอื่นจะสามารถปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาดูวิธีปิดกันเลยนะครับ ก็ให้เราแตะเข้าไปตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ iPhone หรือว่า iOS หรือว่า Android ก็ทำใกล้เคียงกันนะครับ เข้าไปตรงตั้งค่ารูปฟันเฟืองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แตะเข้าไปตรงหน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ของผมมันเป็น iOS นะครับ เป็นโทรศัพท์ iPhone ก็แตะตรงตั้งค่าตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาแตะตรงบัญชีนะครับ โทรศัพท์ระบบ Android ก็จะมาต้องมาแตะตรงคำว่าบัญชีเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเลื่อนลงมาตรงมาแตะตรงคำว่าแบนเนอร์บนแถบแชทนะครับ อันนี้ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราโยกสวิตช์นะครับ โยกสวิตช์สีเขียวพวกนี้นะครับ ว่าเราต้องการรับข่าวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่อยากรับข่าวเกี่ยวกับอันไหนเราก็โยกสวิตช์ปิดนะครับ ระบบ iOS จะเป็นสวิตช์โยกนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ Android จะเป็นติ๊กถูกนะครับ แต่ก็จะขึ้นสีเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้ ผมจะติ๊กออกนะครับ ข่าว ดวงชะตาราศีนี่นะครับ ติ๊กออก โยกออกไปเลย สภาพอากาศ สลากกินแบ่งทีวี ละคร ติ๊กออกไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ขึ้นเลยก็ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วแตะตัว X ตรงนี้เลยครับ ออกเลย แล้วเขาจะเซฟให้โดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ลองกลับเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นปิดนะครับ ดวงชะตาราศีกับทีวีที่เมื่อกี้ที่ผมปิดไว้นะครับ เราไม่ต้องไปกดบันทึกอะไรเลยนะครับ เราก็มาแตะตรงนี้ออก แล้วเขาจะเซฟบันทึกข้อมูลไว้ให้เลยนะครับ ที่เรายกสวิตช์ปิดเมื่อกี้นะครับ ทีนี้โฆษณาก็จะได้ไม่มากวนใจเราในหน้านี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างบน แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เผื่อจะมีสาระดีๆมาบอกต่อนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ